สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาชมฝาเซอร์ตึกครับ แต่งแล้วนะครับ ฝาตัวนี้ ตอนนี้กระแสฝาเซอร์ตึกกำลังมา เพราะว่าเป็นฝาที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนฝาตระกูลคาวาร้อยห้าสิบตัวอื่นนะครับ ฝาฝาเซอร์ตึกไม่เหมือนตัวตัวอื่นตรงไหน บางคนยังไม่ทราบนะครับ ลักษณะของฝาก็คือ ตรงกลมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ทำการล้างออกไปแล้วตรงนี้นะ แต่งให้มันบางให้มันเบาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็อุดคันสตาร์ทไว้สำหรับคันนี้ ตาแมวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตาแมวน้ำมันเครื่อง เฮ้ย คันนี้ทำมาแปลกครับ อุดรูน้ำมันเครื่องไว้เลยครับทำสีมาใหม่นะครับ อันนี้ขอบวาล์วน้ำเป็นอลูมิเนียม อ่าน็อตน้ำมันเครื่องยังอยู่นะครับ ยังไม่เอาออก ตัวเลขก็เหมือนกันเลยนะครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลิตรนั่นเองครับ ส่วนที่ฝาเซอร์ตึกไม่เหมือนกับฝาตระกูลวิกเตอร์หรือตระกูล เค อาร์ นะครับ นั่นก็คือ หรือไม่เหมือนเซอร์ตัวใหม่ก็คือ มันจะไม่มีที่ต่อตรงนี้ครับ ตรงแกนกาวนาไปเปิดวาล์วนะครับ ตรงแกนเนี้ยมันเป็นเรียบแบบนี้เลย มันก็เลยฮิตก็คือเขาจะเอาฝาตัวเนี้ยมาใส่สำหรับอ่ามาใส่รถที่ล็อกวาล์วนั่นเองครับ กระแสมันก็เลยมาก็คือมันไม่มีไอ้ติ่งตรงนี้ออกมาแค่นั้นเองให้เราตอนนั้นเนาะกระแสนะครับมาแต่ไม่รู้ว่ากระแสนี้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับทำให้ฝาเซอร์ตึกตอนนี้ก็มีราคา ราคาก็สูงนะครับ สูงอยู่ ก็ประมาณฝาละสามพันนะครับ ประมาณนะฮะข้างเดียวเนี่ย ฝาครอบคลัชเนี่ยสามพันสำหรับเซอร์ตึก ใครจะหาใส่ก็ใส่ครับ ใครจะใส่ฝาที่มีติ่งใส่แกนตรงนี้ก็ไม่ว่ากันครับ ตัดแกนออกก็แล้วแต่มันใส่ได้หมดแหละครับ แต่อย่างว่าแหละครับ บางคนเขาต้องการแบบสวยที่สุดสุดในรุ่นครับเขาเรียกว่าสุดในรุ่น สุดในรุ่นของมันต้องมีมันก็ต้องมีแหละครับสำหรับฝาเซอร์ตึกนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ วันนี้สั้นๆ รีวิวฝาเซอร์ตึกสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ จะได้ทราบว่า อ๋อเขาเรียกว่าฝาเซอร์ตึกมันเป็นอย่างนี้ โอ้ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวดึงสายคลัตช์นั่นเองครับ เป็นติ่งนะเนี่ย เป็นเนื้ออลูมิเนียมเลยเนี่ย หักแล้วหักเลยเนี่ยนี่ตัวเนี้ยน่าต้องดูให้ดีนะครับนี่ <laughs> ต้องระวังให้ดี หักแล้วหักเลยนะ อืม ตัวเนี้ยหักแล้วหักเลยนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะเป็นน็อตยึดนะ ครับน็อตยึดนะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะ โอ้เอาจบจริง เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ